สวัสดีเช้าวันที่สามแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หอนาฬิกา <laughs> หอนาหอนาฬิกาตัวเมืองเชียงรายนะคะ เรามาหาร้านอาหารเช้ากิน ก็ขับรถผ่านเฉยๆ ไม่ได้แบบว่าเจาะจงจะมาร้านนี้ แต่ก็อร่อยดี ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมถนน ชื่อว่าถนนเจ็ดยอดนะคะนี่ ที่เราสั่งก็จะมี โจ๊กข้าวต้มนะคะ มีปลาต้องโกมีไข่กระทะ มีหลายอย่างเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เชียงแสน
ไปเชียงใหม่เย้
เชียงแสนหรือเปล่า <laughs> ไปเชียงใหม่เลยเหรอ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดครูบาบุญชุ่มนะคะ
วัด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 
ชื่อวัดอะไรปุ้ย
ให้ถ่าย
วัดที่แกอยากไป ก็เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปประมาณ สองชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปวัดของ เอ่อครูบาบุญชุ่มนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่วัดนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วนะคะ ก็คือเอ่อ ตอนนี้ไม่มีไม่มีคนเลยในวัดไม่มีแม้แต่คนเดียว ก็เลยขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะคะ ด้านบนก็คือจริงๆจะสามารถขับรถขึ้นมาได้ถึง ด้านบนมาถึงองค์พระใหญ่นะคะ ที่เราจะเห็นเด่นเป็นสง่าก็คือจากทางเข้าขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว คือเอ่อเดี๋ยวเราไหว้พระใหญ่กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็คือตอนนี้เรามาอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะคะ ที่เวลาคนมาเชียงรายก็คือเขาก็จะมากันนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมทองคำนะคะ เป็นชายแดนระหว่างไทยพม่าแล้วก็ลาวนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดู ถ่ายแบบ เออปล่อยเขาไปเถอะ ป่าด้าน ด้านนี้นะคะ ตรงนี้ ประเทศพม่านะคะ ฝั่งนี้เป็นลาวนะคะ มีแม่น้ำกั้นนะคะ ก็คือเป็น จุดที่ สามประเทศเห็นชายแดนกันนะคะ ที่นี่เขามีบริการจุด เอ่อ เรือให้ ชม นั่งชมวิวด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งนะ ข้างทางก็จะมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะคะ ขายของฝาก ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋าสาน มีร้านอาหาร ลอดท้องช้างไหม <laughs> นี่เรามาถึงด้านหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนนะคะ
เทศบาลตำบล
เราจะไปสถานที่ต่อไปก็คือถ้ำขุนน้ำนางนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถ้ำดีกว่า บาย ตอนนี้นะคะ จุดที่เที่ยวที่เรามาอีกที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่ไปสามเหลี่ยมทองคำก็คือ
มันมีค่าจ้างคนทำงานอะมึงแต่กูอะชอบตรง
ถ้ำหลวง
ในถ้ำหลวงนะ
ที่เขาอะ
ถ้ำหลวง
ครับเชิญด้านนี้
ทำให้ทุกอย่าง
ขุนน้ำ
นะครับ
ทำวิดีโอให้ก็ดู
นางนอนนะคะ
เดี๋ยวเราพาเที่ยวถ้ำหลวงก่อนนะครับ
ว่าตัวงานที่เขาทำให้มันหลากหลายดี
ซึ่งตอนนี้นะครับในถ้ำหลวงนะครับ
ประมาณนั้นแล้วก็คอน
เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวในถ้ำนะครับ
ขับรถเข้าไปเองไม่
ใช่
ระยะ
ได้นะ
แต่แค่
ทาง
คะเรา
กูอะก็
สองร้อยเมตร
จะต้อง
แต่กูอะกูติด
นะครับ
นั่งรถ
แค่ว่าปกติแล้วอย่างพวก
ท่านสามารถเข้าเที่ยวเข้าชมเข้า
กระบะ
เราเอง
แบบมี
ถ่ายรูป
ก็สามารถ
หลังคาด้วย
ได้นะครับในถ้ำหลวง
ได้
ก็คือสะดวกดีค่ะ
คิดเองได้พอสมควรขนาด
หลังจากเที่ยวถ้ำหลวงเสร็จเรียบร้อย
ค่าค่ารถ
เราเองก็ไม่ถึงขั้น
มาแล้
บริการ
ที่แบบเรา
เพื่อ
คนละยี่สิบบาท
ไม่มีไอเดียเลย
จะไปเปิดรอบ
นะคะ พอเราลงรถ รถราง มาแล้วนะคะ เราก็จะเดินขึ้นมา ทาง ด้านบนนะคะ ข้างหน้าก็จะมีป้ายเขียน ตำนาน ดอยนางนอนนะคะ อืม เราขึ้นไปกันเลยดีกว่าปะ จากที่เมื่อกี้เราไปถ้ำขุนน้ำนางนอนมาแล้วนะคะถ้ำหลวงนะคะ ตอนนี้เรามาคาเฟ่ชิคชิค ซึ่งเป็นคาเฟ่ดังของเชียงรายนะคะ ก็คือชื่อร้านคาเฟ่ ชีวิตธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ เป็นแบบว่าร้านอยู่ริมแม่น้ำ หาไม่ยาก Google Map ได้ ร้านบรรยากาศดีมากเป็นเรือนไม้สีขาวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อ
ตลาดกาดหลวงนะครับเชียงราย
ตลาด กาดหลวง กาดหลวงเชียงราย
ใช่ ก็จะมีหอนาฬิกาเก่าอยู่ตรงนั้น
ร้านที่เราจะต้องมาตำที่นี่ก็คือ ไก่ทอดเที่ยงคืนค่ะ ชื่อร้านนะคะ ต้องเข้ามาในตลาดนะคะ ขายไหมก่อน อ๋อ ขาย เราได้กินนะทุกคน เราได้กิน
แล้วโลกจะรู้ว่าไก่ทอดที่อร่อยที่สุดคืออยู่ที่นี่
จริงเหรอ
จริง
ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เป็นการมาลองครั้งแรกนะ ก็คือเนี่ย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 รีวิวว่าแบบว่าอร่อยมาก กินไก่ทอดหึงเลยอะ
ถอดแมสออกเลย
กินไก่ทอดแบบว่า ก่อนที่เราจะเข้าที่พักเนี่ย มีวัดที่อยู่ตรงข้ามที่พักเรานะคะ ก็ชื่อเอ่อวัดมิ่งเมืองนะคะ เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละสวยมาก เราก็เลยกะว่าเออ ไม่รู้จะกลับมาทันไหม ก็เลยลองเดินมาดู ปรากฏว่าเขาก็ยังเปิดให้เข้าอยู่นะคะ ดู เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน คือข้างนอกอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศวัดให้ดูกันนะคะตอนนี้ค่ะเราก็มาที่ลานเหมือนอยู่ตรงสี่แยกตรงข้ามกับวัดมิ่งเมืองที่เมื่อกี้เราไปนะคะ เป็นลานแบบว่าให้นั่งเงี้ย แล้วก็มีร้านอาหารรอบๆลานนะคะ เพื่อให้สั่งทานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกิน
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด
ราเมงนี่คืออะไรอ่ะ
ราเมงปุ้ย ไก่
ก็กินมาม่าเกาหลีด้วยมีราเมงด้วยอีกเหรอ
ก็หนูสั่งมาม่าเกาหลีอ่ะ ไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวไก่ทอดให้ฟังว่าอร่อยไหม
ร้อนนะนี่ไง
ชิ้นใหญ่มาก ดูเทียบกันหน้า อะไรใหญ่กว่ากัน
นี่คิดว่าหน้าใหญ่แล้วนะไก่ใหญ่กว่าอีกอ่ะ
อีเปอร์
ประโยคแรกมึงไม่ต้องพูดก็ได้ฮะ
เดี๋ยวดูความกรอบ
ร้อนนะ
เฮ้ยอีปุ้ยเตือนด้วยอ่ะ แปลกนะเนี่ย
มันเพิ่งขึ้นจากกระทะ
ร้อนจริง
กรอบอะ แป้ง
ยังไม่เดินยังไม่โดนไก่เลยนะโดนแป้งกัน
กัดคำใหญ่
ก็กลัวร้อนไง
เดี๋ยวต้องฉีกเรื่องใหม่ไง
ฝั่งนี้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  อืม อืม
ๆเอามาดูส่วนอ่อนแล้วพี่ต้องให้มันช่ำสิให้มัน
ร้อนใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ก็แถมไม่ได้
ร้อนจริงว่ะ
อืม
ครู เจ๋ร้อนมากฟันออกปากเลย
อีกแล้ว
กัดเมียอีกแล้วนะ
มุกมันได้ไงมันมา
ก็คือกรอบมาก
มีความตะไคร้นิดๆนะ
ดูฉ่ำเลย
ใช่มีความตะไคร้นิดเลย
มีความฉ่ำ กรอบไม่ไหว
เนื้อมันไม่แห้งเลยนะให้แบงค์
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน
อืม ชอบแห้งมากก็
เฮ้ยแบงค์ดูดิมันมาเละเทะกัน
นะคะ ก็พี่แบงค์อะพี่ต้าถ้าไม่เละเทะจะใช่พี่แบงค์หรอ
ที่ลอก ลอกหนังมันออกไง
ดู
อร่อยมากครับ ดูควันดูควัน ดูควัน
โหเห็นความจริงด้วยในคลิปว่า
เห็นไหม
เออดูควันดิ
ไม่ให้ดูปากจะเป็นยังไง
<laughs> ลวก
กินเข้าไป
ลวกปากจ้ะ
ร้อน
ค่ะเรากินข้าวกันเสร็จแล้วทุกคนที่เรานั่งกินข้าวตรงนี้นะคะนี่ค่ะชื่อว่าเอ่อ เจมาร์เก็ตนะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามวัดมิ่งเมืองที่เมื่อกี้เรามาไหว้นะคะ
วัดยังจุดเทียนรอบเลยเห็นปะ
โอ้
เห็นปะ
สวยเนาะ นี่ค่ะเราให้ดูวัดอีกรอบนึงสวยสวยวัดตอนคืนว้าย <laughs> และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกินร้านร้านอะไรปุ้ย ซิงเซมอี นี่นะคะ เซงซิมอีเซงซิมอีค่ะ อืม เซงซิมอี in เชียงรายนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจบคลิปที่ร้านขนมหวานนี่แหละเดี๋ยวเราจะกินขนมหวานกันโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราทานขนมหวานเสร็จเราก็จะกลับโรงแรมนะคะแล้วก็ ปิดคลิปวันนี้ไว้ที่เท่านี้ อะไรคะ
นี่คนเชียงรายนะครับ
<laughs> นี่คือหน้าคนเชียงราย <laughs> ไปใต้ยังคือกว่าอีกอะ โอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีเช้าวันสุดท้ายนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว แต่ว่าก่อนกลับเราก็เรากลับไว้ เย็นๆบ่ายๆอะเนาะเราก็ ยังทำกิจกรรมวันนี้ได้อยู่สำหรับเช้านี้นะคะ เรามาลองข้าวซอย ที่คนที่นี่แนะนำนะคะ ก็คือชื่อร้านข้าวซอยพอใจค่ะ
อ่า
ข้าวซอยไก่กะทินะคะ แล้วก็เราสั่งไส้อั่วมาด้วย แล้วก็ที่นี่มีบะหมี่น้ำด้วยค่ะ
ใช่ ข้าวซอยต้องมาของปลอมแล้วแหละรู้สึก
อ่า เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงวัดร่องขุ่นแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในวัดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพเท่าที่ได้มาฝากนะคะทุกคน เจอกันวัดต่อไปค่ะ ก็ เข้าไปในบริเวณด้านในของวัดไม่ได้นะคะ ได้แค่ถ่ายรูปโบสถ์ด้านหน้า แล้วก็เดินมาด้านข้างวัด ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไว้ค่อยมาใหม่เนาะ <laughs> เชียงรายคงไม่ได้มารอบเดียว รอสถานการณ์โควิดดีขึ้น แล้วเราก็ค่อยมาใหม่ เดี๋ยวเรา เอ่อ อู้ อันเนี้ยเขามีให้ซื้อใบโพธิ์แล้วก็ เป็นเหมือนโพกระดิ่งอะค่ะทุกคน เห็นปะ เนี่ย ซื้อแล้วก็มาแขวน ตามซุ้มแบบนี้นะคะ เราก็ เลยจะไปวัดต่อไปนะคะ ก็คือ วัดร่องเสือเต้นนะคะ นี้เรามาอีกวัดหนึ่งก็คือวัดร่องเสือเต้นนะคะ ถ้าใครมาจังหวัดเชียงรายเราก็แนะนำให้มานะสวยมากทุกคน เป็นโบสถ์แบบสีน้ำเงิน เมื่อกี้เป็นโบสถ์สีขาวใช่ไหม อันนี้เป็นแบบ สีน้ำเงินทั้งวัดเลยอะ แล้วดูดิ นี่คือทางเข้านะคะ ทางเข้าก็อลังแล้วว่าทุกคนดูดิ ก็คือเดี๋ยวเราไปไหว้พระในโบสถ์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปไหว้พระด้านในก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากวัดนี้แล้วเราก็จะไปที่สนามบินแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปจบบล็อกเราที่สนามบินแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสนามบิน นานาชาติแม่ฟ้าหลวงเชียงรายแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพไฟล์ของเราคือตอนบ่ายโมงสิบห้าเราเช็คอินมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในสนามบินแล้ว ข้างในสนามบินก็มีร้านขายของฝากอะไรอย่างงี้นะ ถ้าสมมติว่าคนแบบไม่ได้ซื้ออะไรมาแล้วอยากจะมาซื้อของฝากนะคะ ที่นี่ก็มี ร้านขายของฝากหลายร้านเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันด้านในเกตค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นเครื่องบินมาเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะกลับ ถึงกรุงเทพนะคะ โดยสายการบิน แอร์เอเชียนะ ยังไงนะคะ ฝากทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อย ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวเราปิดบล็อกที่นี่เลย แล้วก็สอบถามอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกๆคนเลย ฝากวักท่องเที่ยวของเราสองคนไว้ด้วยนะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะ เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย